สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 2 กันยายนนะครับ 2566 เวลาประมาณ 9 โมงครับผมมีนัดกับ MG Elegant นะครับปทุมธานีเพื่อที่จะนำรถ MG HS PHEV ของผมคันนี้นะครับไปเข้าศูนย์ ในระยะ 80,000 กิโลครับก็เช็ค 80,000 กิโล ตอนนี้รถผมก็วิ่งมาที่ ระยะทางได้ถึง 81,485 กิโลเมตรแล้วก็ 80,000 กว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะไปเช็คระยะ 80,000 ครับ จริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของการเช็คระยะที่ผมสัญญาไว้กับคุณผู้ชมว่าทุกๆการเช็คระยะทุก 10,000 กิโลนะครับผมจะมานำเสนอ ให้คุณผู้ชมได้รับทราบอัปเดตข้อมูลกันนะครับว่า MG HS PHEV ของผมคันนี้ นะ ไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็การใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับตั้งแต่ ในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ออกรถจนกระทั่งเช็คระยะมาเรื่อยๆนะครับผมก็ นำเสนออยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าบางท่านที่ ให้เกียรติสนใจนะครับติดตามรับชมอยู่ก็จะได้อัปเดตข้อมูลไปด้วยกันนะครับเป็นการแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์มา เล่าเรื่องราวที่ประสบพบเจออะไรเกี่ยวกับรถคันนี้ก็มา คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแบ่งปันกันได้นะครับ เราถือว่าเรามาคุยกันครับ ผู้ใช้รถเหมือนกันก็มาคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ
I never really know what's going on.
ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับศูนย์บริการ MG Elegant ปทุมธานีนะครับที่ผมมาใช้บริการทุกๆ 10,000 กิโลนะครับตั้งแต่ออกรถ แต่ไม่ได้ออกรถที่นี่ครับตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกนะครับจนตอนนี้ 80,000 กิโลแล้วนะครับก็ได้ทำการนัดหมายเอาไว้แล้วนะครับทางออนไลน์ครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.
I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to.
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมตรวจเช็คระยะ 80,000 กิโล เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังขับรถกลับบ้านครับ รายการตรวจเช็คต่างๆเดี๋ยวผมก็จะ ขึ้นจอให้ดูแล้วกันนะครับ ผม ได้ขอปกติเขาจะมีใบกระดาษที่เป็นรายการ ตรวจเช็คนะครับ แต่ก็คราวนี้เขาไม่ได้ให้เรามาเขาบอกว่า เปลี่ยนนโยบายใหม่แล้วไม่ให้ลูกค้าถ่ายรูปแล้วก็ไม่ได้ให้รายการตรวจเช็คที่เป็น paper มาแล้ว นะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเช็คดูครับว่าเขาตรวจเช็คอะไรไปบ้างนะครับ ดูตามระยะทาง 80,000 กิโลนะครับ ก็เรียบร้อยดีครับ รถผมเนี่ย ปีนี้เนี่ย นะครับ ถึงสิ้นปีรถก็จะได้ ใช้มา ทั้งสิ้นครบ 3 ปีนะครับ 3 ปีผมก็จะวิ่งอยู่ประมาณเนี่ย 80,000 กิโลเศษๆนะครับ ก็ จากที่คุณผู้ชมได้ติดตามกันมานะครับว่า ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตั้งแต่ใช้มา 1 ปี 2 ปี 3 ปี ไม่พบปัญหา ที่เป็นปัญหาหลายๆท่านกังวลกันนะครับ ว่ามันจะ จุกจิกจะเสียนู่นเสียนี่ไหมอะไรทำนองนี้นะครับ ผมไม่มีนะครับ ไม่พบ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ใช้ ด้วยความ ราบรื่นมาโดยตลอดนะครับ เรียบร้อยดีครับ ก็ดูกันต่อไปครับ ผมก็ตามสัญญาครับ ก็จะมารายงานให้ทราบนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ ช่วงหลังก็ไม่มีอะไรอัปเดตใหม่นะครับ ก็เพียงแต่ว่า รถใช้ปกติดีแล้วก็ยังใช้อยู่ จนถึงตอนนี้ 80,000 กิโลเมตรแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ มีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ฟังครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
You, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really Happening, I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The